นี่ครับพี่น้อง ตำกล้วยใส่หัวหอยเชอรี่ครับ โรยลงไปเลยพี่น้อง อันนี้สูตรใหม่ครับ สูตรใหม่ แปลกใหม่และอร่อย ว้าว ว้าว Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนนะครับ จากลูกอีสานพากินพาเที่ยว อ่ะ พี่น้องมา อ่ะ วันนี้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าครับ อ่ะ อันนี้เป็นเมนูคิดอยาก ตำกล้วยครับพี่น้อง นี่ ตำกล้วย แล้วก็นี่มีผักใบชะพลูครับ อ่ะ เอามาแกล้มจักหน่อย อ่ะ มื้อนี้ลุงอ้วนมีข้าวเหนียวครับ นี่ มีข้าวเหนียวว่าแกล้มนำกับตำกล้วย อ่ะ บางคนเพิ่นก็บ่กินกับข้าวเหนียวหรอก <laughs> ลุงอ้วนคิดอยาก แล้วก็นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตำกล้วยใส่หัวหอยเชอรี่ครับ นี่ โอ้โห อ่ะ โอ้ <laughs> โรยลงไปเลยพี่น้อง อันนี้สูตรใหม่ครับ สูตรใหม่ นี่ จุๆเลย นี่พี่น้องเห็นปะ ตำกล้วยใส่หัวหอยเชอรี่ เป้าเว้ย <laughs> เอาโคเลใส่กันเล็กน้อย อันนี้ได้สูตรเพิ่นแนะนำมาครับ มีคนแนะนำมา ตำกล้วยใส่หัวหอยเชอรี่ก็แซ่บเลยลุงอ้วนซั่น ก็เลยจะจัดลองเบิ่งครับ ว่าสิเป็นไง อันนี้แล้วแต่ผู้มักเลยพี่น้อง เนาะ ของอร่อยของแซ่บแล้วแต่คนชอบ ลุงอ้วนลุยเลย ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ เข้าทาง ข้าวเหนียวมานำ แก้ควนท้องพี่น้อง มาครับ ตำกล้วยใส่หัวหอยเชอรี่ กรึบกรึบ เป็นของกินเล่นก็ได้ เป็นกับข้าวก็ดีครับ ตำกล้วยรสชาติเป็นไงพี่น้องก็รู้ดีแล้ว เอามาใส่หัวหอย มันเปลี่ยน texture ว่ะ <laughs> มันก็ได้อีก feel หนึ่งครับ ของเธอมีความกรุบกรุบ ของแซ่บแล้วแต่ผู้มัก อ้วนก็ลองครั้งแรกครับ มีคนแนะนำมา แปลกใหม่และอร่อย กินอยู่หม่องเก่าพี่น้อง บรรยากาศหลักล้านเหมือนเดิม ข้าวเหนียวติดมือ หัวหอย กรุบกรุบ อ่ะ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ โอ้ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่แซ่บแปลกใหม่นะครับ <laughs> ปกติก็กินตำกล้วยธรรมดาเนาะ มื้อนี้ก็มีคนแนะนำมาว่า ลุงอ้วน ลองเอาไปกินกับหัวหอยเชอรี่เบิ่งเด้อซั่น นี่ครับ หัวหอยเชอรี่ต้มสุกมาแล้วเด้อครับพี่น้อง ก็ลุงอ้วนเอามาคุเล่คุเล่ใส่กัน ก็กรุบกรุบ อ่ะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ว่าดัดแปลงมาครับ ก็เป็นเมนูบ้านๆเฮานี่แหละ แต่ว่าดัดแปลงมาผสมผสานกัน ก็ได้รสชาติอีกแนวหนึ่งครับ ผู้ใดสนใจก็ลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ลุงอ้วนก็ว่าผ่านอยู่ครับ แซ่บอยู่ อ่ะ ที่เหลือนี่ลุงอ้วนสิเอาไปกินต่อครับ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ครับ ผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน